สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีคำถามจากลูกค้าที่ชอบถามเข้ามาว่า ถ้าสมมติเราจะซื้อนาฬิการะหว่างเป็นตัวเปล่า หรือแบบที่มีกล่องใบ ทางร้านแนะนำว่าควรจะซื้อเป็นแบบไหนดีกว่าคะ
โอเค เข้าใจละ มันมีมันมีหลายกรณีนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเก็บ เพื่อเป็นเรือนแรกในชีวิต หรือจะเก็บสะสมไว้ยาวๆ ชอบครบๆ ราคาไม่ติดแต่ขอครบๆไว้ก่อนปีใหม่ๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่อะร้านจะแนะนำกล่องใบครบนะคะ อย่างเช่นด้านล่างตรงนี้เป็น boy size อย่างเงี้ยครบๆในที่นี้ก็คือ มีนาฬิกา มีกล่องนอกกล่องในเนาะ เหรียญเขียว แท็กนะคะ การ์ดโรเล็กซ์นะคะ คู่มือสองเล่ม ซองหนังนะคะ รวมถึงข้อก็ต้องครบด้วย อันนี้เขาเรียกว่าครบครบ full set ซึ่งเหมาะกับลูกค้าที่ที่ต้องการของครบราคาไม่ติดมาก แต่ว่า อยากได้อะชอบครบครบมันมันสบายใจอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แต่สำหรับลูกค้าบางท่าน บอกว่าฉันซื้อใช้งานอะขอราคาแบบงามๆได้ไหมอ่ะแบบราคาไม่สูงอ่ะ ตัวเปล่าไม่เป็นไรมีแค่ใบรับประกันร้านก็ได้เราก็แนะนำเป็นแบบนั้นเพราะเวลานาฬิกาที่ร้านเวลาเราขายให้ลูกค้านะคะส่วนใหญ่เราก็จะขายตามของเช่นมีกล่องใบก็ราคานี้ตัวเปล่าก็อีกราคาหนึ่งตัวเปล่าในที่นี้ก็คือจะมีทั้งกล่องร้านให้ลูกค้ามีใบรับประกันร้านรับเปลี่ยนรับคืนรับเทรดอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ลูกค้าก็จะสบายใจแล้วก็แถมแถมได้ราคาย่อมเยาลงมาด้วยเช่นมีกล่องใบอาจจะอยู่สัก สองแสนห้าหมื่น สมมุติแต่ตัวเปล่าอาจจะเหลือแค่ สองแสน หรือ สองแสน ต้นๆนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะสะสมเขาก็อาจจะเลือกกล่องใบครบหรือลูกค้าที่ใช้งานจริงๆไม่ติดห่างกันตั้งหลายหมื่นตัวเปล่าก็ได้นะแต่ว่ามีใบรับประกันร้านให้สบายใจว่าโอเคเรามีที่รับเปลี่ยนรับคืนแล้วนะคะก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของของแต่ละท่านมากกว่าว่าชอบแบบไหนนะคะแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย เราก็จะแนะนำของที่ดีที่สุดนะตอนนั้นให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะเพราะว่าที่ร้านก็ขายไม่แพงอยู่แล้วล่ะลูกค้าที่เป็นลูกค้าจริงๆจะรู้ว่าร้าน DIMO เนี่ยขายของประมาณไหนนะคะเพราะฉะนั้นมีอะไรสอบถามได้ตลอดเลยค่ะไม่ต้องห่วงแนะนำได้หมดเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีค่ะ